กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Syrup and the Ultimate Sweet part ที่สี่กันแล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้ว ใช่ไหม part ที่สี่ ซึ่งไอ้ part ก่อนไอ้ part สองนะครับ ที่ผมไปดูเนี่ย ผมมาดูสังเกตตรงซ้ายล่างว่า มันเปลี่ยนคำทุกครั้งที่ผมเข้าเกมหรือกลับมาหน้าล็อบบี้นะครับ กลับมาหน้า main menu หลักเนี่ย ก็คือเนี่ยคราวนี้เป็นยูริแจมสองพันสิบห้า น่าแปลกที่เกมนี้มียูริน้อยกว่าเกมอื่นของฉันซะอีก <laughs> น่าจะเป็นผู้สร้างเกมนะ เออ โอเค มา ก็หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ขนมหวานมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการต่อไปก็คือในการทำขนมหวานนะครับ ก็ต้องดูกันว่าจะได้สุดยอดขนมหวานแล้วก็จะพึงพอใจแค่ไหนเนาะ โอเค เรามาดูกัน พวกเราทำได้ออกมาดีเลยล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ กำดอบ ยินดีที่ได้ช่วยค่ะ ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะให้นายท่านพาสทิลได้ลิ้มลอง ฉันก็เหมือนกัน เธอคอยเฝ้าขนมอยู่ที่นี่ให้หน่อยนะ ฉันจะไปสลบละ อืมๆ <laughs> ทำไมคำมันใช้แปลกๆ คือฉันจะไปนอนอะไรประมาณนี้ไหม รับทราบค่ะ เจอกันตอนเช้านะคะ คนคนแปลน่าจะแปลผิด เอาล่ะได้เวลาดูเจ้านี่แล้ว อุ๊ย อุ๊ย อันนี้มันลูกแก้วที่ part ที่แล้วที่เราได้มา จำได้ไหม เออ ที่ เอ่อ บัตเตอร์สกอตบอกว่ามีสิ่งสำคัญที่เราต้องดูให้ได้ ลองดูกันนะครับ อุ๊ย มีมีให้ลืมมันไปกับดูด้วย คือเราเลือกได้เหรอ อันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ได้มั้ง อืม ผมขอ save ไว้แล้วกัน เพราะอีก อาจ อาจ อาจจะส่งผลต่อฉากจบ ผมเลือกดูนะ ไหนดูซิว่าบัตเตอร์สกอตอยากให้ฉันดูอะไร น่าจะได้แล้วนะ ได้ผลไหม เธอมีชีวิตหรือยัง หืม พาสทิล เกิดอะไรขึ้นทำไม มาอยู่กับกำดับ บางทีผมอาจจะไล่เวทผิดไปหรือไงนะ สวัสดีนายท่าน คำสั่งของนายท่านคืออะไร โอ้ เธอมีชีวิตแล้ว ผมทำสำเร็จ โปรดป้อนคำสั่ง นั่นสินะ เออ ไม่ได้คิดมาก่อนเลยอ่ะ จะอธิบายยังไงให้ดีที่สุดกันนะ โอเค ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เธอเป็นพวกไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ และไม่ชอบเวทมนต์ เพราะงั้นเลยทำให้เธอหาเพื่อนที่นี่ได้ยากมาก โปรดป้อนคำสั่ง นั่นสินะ ขอโทษที สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เธอช่วยลองดูหน่อยได้ไหม ถึงแม้ว่าเธอจะทำมาจากเวทมนต์ แต่ก็เป็นลูกอม เพราะงั้นไม่น่าเป็นอะไรมั้ง ไม่สามารถทำการประมวลได้โปรดป้อนคำสั่งให้ชัดเจน เอ้ยตรงนี้คิด ตรงนี้คิดมาไว้ให้ดีก่อนดีกว่า เออช่วยเป็นเพื่อนกับ Syrup เพื่อนของผมที ไม่สามารถประมวลได้โปรดให้คำแนะนำว่า โปรดให้คำแนะนำว่าเป็นเพื่อนควรทำอย่างไร ก่อนอื่นเลยวิธีที่วิธีที่เธอพูดตอนนี้มันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ลองพยายามพูดให้ธรรมชาติมากขึ้นดูแบบเป็นกันเองน่ะ แบบนี้เป็นไงคะ เยี่ยมพูดต่อสิ เออ ฉันไม่เข้าใจว่านายท่านอยากให้ฉันทำอะไร มันฟังดูซับซ้อนเกินไปนะคะ ขอโทษนะผมรู้ว่าโกเลมไม่ค่อยรู้จักเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่ผมไม่มีทางเลือกเพราะว่าเพื่อนของผมไม่ชอบคุยกับผู้ใช้เวทมนต์ แต่ว่าไปแล้ว Syrup จะไม่ จะรู้ไม่ได้ว่าผมเป็นคนสร้างเธอขึ้นมา ตอนนี้เธอยังคิดว่าผมเหมือนเธอที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ อ๋อ ก็คือแบบ พาสทิลก็แบบอยากจะให้ Syrup มีเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็เลยสร้างกำดอบขึ้นมาใช่ไหม เออก็อาจจะลองนู่นลองนี่มาโหแต่พลังต้อง เวทเขาบอกว่าเวทขั้นสูงเลยนะ โอเคค่ะฉันจะพยายามค่ะ ตอนนี้ผมว่าเธอกำลังไปได้สวยเลยล่ะ เอ่อทำตัวให้เหมือนคนทั่วไปเข้าไว้แล้วเธอจะได้เป็นเพื่อนกันในไม่ช้า ทำตัวเหมือน นั่นแหละ ถึงแม้ว่าเธอจะทำมาจากลูกอมแท้ๆแต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนว่า รู้สึกเหมือนกำลังคุยกับมนุษย์อยู่เลยอ่ะ เป็นตัวของตัวเองไว้นะ เป็นตัว ของตัวเอง อืมคิดซะว่าเป็นภารกิจหลักของเธอแล้วกันหวังว่าจะเข้าใจนะ ทำตัว มนุษย์ แต่ฉันเป็นลูกอม เอ่อ เป็นตัวเอง ทำเหมือนคน ฉันเป็นลูกอม แต่ทำเหมือนคน โอ้โอ้บางทีอาจจะซับซ้อนเกินซับซ้อนไป เป็นลูกอมทำอ้าอ้าหยุดก่อน <laughs> เครื่องลวน นี่ผมทำเธอพังหรือเปล่า ดูเหมือนว่าผมจะพลาดอีกแล้ว ครั้งนี้ดูเหมือนจะได้แล้วแท้ๆ พยายามคุยกับผู้ใช้เวทมนต์คนอื่นได้มันคงจะดี กว่ามาทำให้โกเลมทำงานได้อีกมั้งเมื่อกี้ห่าวนะครับ คืออ่าอย่าให้ดูช่วงเวลาที่ผมอัดก่อน ผมอัดตีสองนะคือมันว่างตอนตีสองพอดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้จะทำงานของตัวเองอยู่ นะครับก็กว่าจะว่างก็เพิ่งตีสอง เพิ่งอะไรงานเสร็จด้วย เออมาดูต่อถึงอย่างนั้นก็ใช้ลูกอมไปเยอะอยู่นะเนี่ย ผมคงต้องถอดทีละชิ้นส่วนแล้ว เฮ้ยชิ้นส่วนคือหมายความไง แต่ว่าตัวเลมโกเลมตัวนี้คุยกับผมได้เธอมีความรู้สึก ถ้าผมยอมแพ้ตอนนี้ มันจะเหมือนว่า ผมฆ่าเธอหรือเปล่า อ๋อ คือเอาลูกอมหลายๆส่วนมาต่อกันอย่างเงี้ยเหรอ เกิดเป็นกำดอก อ่า ผมไม่ยอมแพ้กับเธอหรอก Syrup ก็เหมือนกัน ยังไง เธอก็จะได้กลายเป็นเพื่อนกันแน่ๆ ผมสาบานได้เลย อืม นิ่ง เจอแบบนี้ก็นิ่ง นิ่งกันทุกคน คุณ Syrup ยังตื่นอยู่ อยู่ข้างล่างมันเหงามากค่ะ ฉันก็เลย คุณกำลังถืออะไรอยู่หรอคะ ชานมยามตีสอง พาสทิลเป็นคนสร้างเธอขึ้นมาเหรอ อ่ะเอ๊ะ ไม่ได้ คุณจะรู้เรื่องนั้นไม่ได้เด็ดขาดเลย ทำไมล่ะ นายท่านพาสทิลบอกว่า อืม ขอ ขอเคลียร์แป๊บนึง คือต้องเข้าใจนะว่าตอนตีสองมันไม่มีอะไรกินแล้วก็จะให้สั่ง GrabFood ไม่ค่อยมี ขออภัยนะครับ แต่ท่านพาสทิลบอกว่าคุณไม่ชอบคุยกับผู้ใช้เวทมนต์ เพราะงั้น คุณจะรู้ไม่ได้เด็ดขาด ลืมลืม โอเค โอเค ฉันลืมแล้ว คุณลืมแล้วจริงๆหรอคะ ได้ เธอถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของแม่มดสกปรกนั่นที่ตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม จะ <laughs> ซื่อบื้อ ซื่อเกิน ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ฝีมือของนายท่านพาสติลนะคะ เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว อืม หลุดไปละ นี่ไม่ได้เกี่ยวเลยกัน คนหลก ฉันรู้แล้ว มันเป็นฝีมือของแม่มด ไม่ใช่พาสติล เจ้านั่นที่ใช้เวทมนต์ไม่เป็น คงไม่รู้วิธีทำโกเลมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โอ้โห แซะใหญ่ แต่ท่านพาสติลไม่ได้เป็นคนใช้เวทมนต์ไม่เป็นนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นคุณพูดถูกค่ะ นั่น แม่งโป๊ะอะไรเนี่ย อืม <laughs> ให้ตายสิ ไซรัปกำลัง หัวเราะ ทำไมหรอ มันน่าตลกดีนะ พาสทิลสร้างสร้างเธอขึ้นมาตรงกับสเปคฉันเลยอ่ะ ยกเว้นนิสัยที่แปลกๆของเธอ นายท่านพาสทิลไม่ได้สร้างฉันขึ้นมา ไหนบอกว่าลืมแล้วไงคะ โอเค โอเค รอบนี้ฉันลืมจริงๆแล้ว แต่ฉันจะไปขอบคุณบัตเตอร์สกอตแทน คุณรู้สึกขอบคุณเหรอ ก็ใช่ ฉันคิดว่ามีแค่พาสทิลอยู่ข้างๆก็พอแล้ว แต่การที่ได้เพื่อนใหม่ก็ดีเหมือนกัน เพื่อน คุณหมายถึง ในที่สุดพวกเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอคะ ฉันคิดว่าพวกเราเป็นมาได้สักพักแล้วนะ งั้นภารกิจของฉันก็บรรลุไปนานแล้ว แต่คุณเพิ่งมาบอกตอนนี้เนี่ยนะ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นภารกิจของเธอจนถึงเมื่อตะกี้ขอโทษนะ โอ้นายท่านพาสทิลจะต้องมีความสุขแน่ถ้าได้ยินเรื่องนี้พวกเราไปบอกเขากันเลยดีกว่า เดี๋ยว จะอืม ฉันมีคำถามอยู่เล็กน้อยเกี่ยวกับตัวเธอ เธอฟังคำสั่งแค่พาสทิล ผู้สร้างของเธอและทำตัวสนิทกับฉันใช่ไหม งั้นก็หมายความว่าทุกอย่างมันปลอมงั้นเหรอ หลังจากที่เธอบอก เขาไปว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน และถ้าเขาบอกว่าพอแล้วหลังจากเรื่องพวกนี้มันก็จะจบลงเหรอ คุณ Syrup อยากได้ยินคำตอบจากใจจริงไหมคะ ไม่รู้สิ ตอนแรกฉันมองว่าคุณเป็นคนที่ใจร้อนและเห็นแก่ตัวมากๆฉันพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะทำตัวสนิทสนมเท่าที่จะทำได้ แต่ฉันคิดว่าสิ่งนั้นมันก็ทำให้ฉันกลายเป็นคนใจร้อนและเห็นแก่ตัวเหมือนกันกับคุณ ก็จริงไอตอนที่แบบ รู้ว่าสุดยอดวัตถุดิบมันอยู่บนเขาเนี่ย ก็กำดับก็รีบไปใจร้อนมากเนาะในขณะเดียวกัน Syrup ก็แบบ เลือกที่จะไม่ทำเพราะรู้ว่าแบบเป็นไปไม่ได้แต่สุดท้ายท้ายสุดก็ไปช่วย Syrup แล้วก็ขึ้นไปเอาดอกไม้ด้วยแล้วก็ได้วัตถุดิบในการทำสุดยอดขนมหวานนะครับ แต่มีหลายครั้งที่คุณใจดีกับฉันในตอนที่คุณไม่จำเป็นต้องทำมันก็ได้ และคุณยังพยายามอย่างหนักเพื่อทำสุดยอดขนมหวานให้นายท่านพาสทิล ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นลูกอมแต่ฉันก็ถูกสั่งให้ปฏิบัติเหมือนมนุษย์ มันก็อาจจะหมายความว่าฉันไม่สามารถเข้าใจถึงความรู้สึกที่แท้ที่จริงใจได้ แต่ถึงแบบนั้น แต่ถึงแบบนั้นแล้วคุณยังปฏิบัติกับฉันดีมาเสมอ ฉันอยากจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าฉันก็เหนือความคาดหมายเหมือนกันค่ะเหมือนกันนะคะ อัมดอบ ตอนนี้ฉันจะไปยืนรออยู่ที่ข้างเตียงของนายท่านพาสทิลพอเขาตื่นขึ้นมาก็จะได้บอกทันทีเลยว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันสำเร็จแล้ว อย่าทำแบบนั้นเลยมันน่าขนลุกจะตาย รับทราบค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงการก่อความรู้สึกน่าขนลุก ฉันจะยืนอยู่ตรงที่ในความมืดจนกว่าเขาจะลงมาหา <laughs> โคตรน่ากลัวกว่าเดิมไหมเนี่ย แบบนี้ก็ฟังดูน่าขนลุกเหมือนกันนั่นแหละแต่มันก็ช่วยไม่ได้สินะ นั่นก็ขนลุกนี่ก็ขนลุกฉันเอาเอาชนะ Syrup ไม่ได้เลยค่ะ คุณไปนอนแล้วก็เลิกกังวลว่าฉันจะใช้เวลายังไงเถอะค่ะ ก็ได้ก็ได้เจอกันตอนเช้านะ ตอนเช้า แล้วเป็นไงบ้าง มันเป็นมัน มันเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย คนที่คิดสูตรนี้ขึ้นมาได้ไม่ได้ล้อเล่นเรื่องสุดยอดจริงๆนั่นเนี่ย ฉันก็เห็นด้วยฉันรู้สึกแย่อยู่หรอกที่กำดับไม่มีต่อมรับรสเพื่อ เพื่อสัมผัสรสชาตินี้ แค่เห็นทั้งคู่อร่อยฉันก็มีความสุขแล้วค่ะ ผมก็มีความสุขเหมือนกัน ผมนึกว่าคุณจะลืมสัญญาที่เคยให้กับ เคยให้กับผมไว้แล้วซะอีกว่าจะทำให้ใจ ขอบคุณนะ เอ๊ะอย่าเพิ่งมาขออย่าเพิ่งมาทำเป็นถึงตอนนี้สิ กำดับเป็นคนเตือนฉันต่างหาก การได้รับใช้เจ้านายพาสทิลคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ชูอย่าพูดแบบนั้นสิ เธอไม่จำเป็นต้องมาดีกับผมมากก็ได้ เขาพูดถูก ถ้าพวกเราใจอ่อนกับพาสทิลเกินไป เดี๋ยวเขาก็จะขี้เกียจขึ้นมา ซึ่งฉันยอมรับไม่ได้ จะว่าไปแล้วฉันก็มีเรื่องที่อยากให้นายทำอยู่ แบ่งขนมพวกนี้ไปให้บัตเตอร์สกอตหน่อยสิ ฉันสัญญากับเธอไว้แล้วว่าจะแบ่งให้ ฉันเป็นคนที่ใจดีอะไรแบบนี้ ผมยินดีที่จะทำตามคำขอที่แสนดีแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ อืม คือกำดอบ ตอนนี้เธออยากจะทำอะไรต่อ เพราะว่าเออ ภารกิจหลักของเธอเสร็จสิ้นไปแล้วนี่ หืม แต่ท่านพาสทิลยังไม่ได้ให้คำสั่งอะไรฉันเลยค่ะ ฉันไม่ได้พูดถึงคำสั่งซะหน่อย ฉันหมายถึงว่าเธออยากจะเอายังไงกับชีวิตของเธอต่อ ฉันก็คือฉันก็เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาได้ไม่เพียงไม่กี่วัน ฉันก็เลยไม่รู้ แล้วคุณ Syrup คิดว่าฉันควรทำยังไงดีหรอคะ ฉันไม่ควรเป็นคนตัดสินใจเรื่องนั้นหรอก ไม่งั้นฉันก็ ไม่งั้นมันก็จะทำลายจุดประสงค์ที่ถามไปนะสิ ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าเธออยากจะใช้เวลาทำงานทั้งชีวิตอยู่ที่นี่ อืม มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ มันคงรู้สึกเสียดายที่ตัวเอง ที่ตัวฉันคงไม่ได้เป็นเห็นสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆในหนังสือพวกนั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด ฉันอยากจะกระชับความสัมพันธ์ของพวกเราให้แน่นแฟ้นขึ้นค่ะ ฉันคิดว่านายท่านพาสติลจะต้อง ก็คงจะรู้สึกดีใจแน่ งั้นพวกเราไปผจญภัยด้วยกันไหม เธอก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว แต่พอมาคิดตอนนี้ ฉันคิดว่าเราควรไปด้วยกันได้ เราควรไปด้วยกันนะ เออ แต่พวกเราจะปล่อยให้ร้านไม่มีคนดูแลไม่ได้นะคะ พาสทิลดูแลร้านนี้ดีกว่าฉันอยู่แล้ว เพราะฉันเขียนวิธีทำลูกอมเอาไว้ ฉันมั่นใจว่าเขาจะทำได้ และถ้าเขาอยากได้ความช่วยเหลือ ก็จ้างคนในเมืองได้อยู่แล้ว ถึงจะต้องจ้างผู้ใช้เวทมนต์อีกคนนึงก็เถอะ เพราะตัวคนเดียวคงจะลำบากอยู่ ฉันไม่มีสิทธิ์ไปบ่นหรอก ไม่ จำได้ไหมว่าคุณไม่ควรที่จะรู้เรื่องนั้น โปรดลืมด้วยค่ะ <laughs> ก็ได้ ฉันขอโทษ ฉันจะไม่พูดเรื่องนั้นอีกแล้ว แล้วเธอว่าไง อยากจะไปเดิน อยากจะเดิน อยากจะไปเดินทางด้วยกันไหม ค่ะ ยินดีได้ร่วมอ่ายินดีที่ได้ร่วมทางค่ะ จากนั้น และแล้ว Syrup ก็ได้ปลดกำดับจากการจากงานผู้ช่วยร้านค้า ทั้งคู่ก็เริ่มออกเดินทางรอบโลกและขายลูกอมไปด้วยกัน พาสทิลคอยดูแลร้านด้วยตัวเองอย่างมีความสุข เขาได้เรียนรู้วิธีทำลูกอมจากโน้ตของ Syrup ที่ทิ้งไว้ให้อย่างละเอียด เพื่อไม่ให้คุณภาพของลูกอมลดลง มีอีกไหม ลองลองเช็คก่อน โอเค บัตเตอร์สกอตรู้สึกโดดเดี่ยว เล็กน้อยที่คู่ปรับของเธอ เอ่อ ไปออกสำรวจโลก แต่อย่างน้อยเธอก็มีทอฟฟี่อยู่คอยเคียงข้างเป็นเพื่อน มีไหม ตอนจบกัมดอบ อืม จบแล้วเหรอ โอ้ จบแล้วครับ อุ้ย เฮ้ยผมรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นเกม คือมันเป็นเกมฟรีที่โหลดได้ทั้งใน พี เอส โฟร์ อ่า อ่า Android iOS นะครับ คือไปเล่นโหลดกันในโทรศัพท์ก็ยังได้นะครับ มันเป็นเกมตัวเลือก น่ารักน่ารักภาพน่ารักน่ารักนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นก็ สามารถไปหาโหลดได้นะครับ เขียนว่า Syrup ได้เลยนะครับ Syrup และสุดยอดขนมหวาน ชื่อภาษาไทย เขียนใน Google Play หรือ อ่า App Store ก็ได้นะครับผม หรือเขียนไปใน อ่า อ่า ใน Google นะครับ หาเจอแน่นอนนะครับ มันเป็นเกมที่ดีนะ แล้วผมรู้สึกว่า อุ้ย คือภาพมันน่ารักอะไรอะไรด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็นเกมที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับชีสกับ หมาป่าอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ ก็หวังว่าอนาคตเดี๋ยวเราจะได้ เจอกันเร็วๆนี้นะครับ กับเกมค่ายนี้อีกแน่นอน ก็ตอนนี้ก็วางแผนทำโปรเจกต์ ภาคอยู่อีโปรเจกต์อีโปรเจกต์โปรเจกต์อะไรอะโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมก็คือโปรเจกต์ภาคนะครับผม คำใบ้ ตอนจบที่เหมาะกับราชินีน้ำขัง โอ้ เอ๊ะ มีใครสังเกตไหมว่า ทำไมผมรู้สึกว่า เอ่อผมขอแป๊บหนึ่งนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย คุณผู้ชมอ่าผมให้ดูเลย นี่ไงมันเป็นตอนจบกัมดอบครับ อ๋อพอมันตอนจบนี่ไงกัมดอบเปลี่ยนไปนะครับ ใช่อ่าดูในรูปนะครับอันอันนี้ที่ผมอัดไว้ แล้วก็ ที่ดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็จะมีแค่กัมดอบคนเดียวนะครับ โอเคก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ ไปหาฉากจบ ในแต่ละแบบของตัวเองนะครับผมฉากจบของผมก็คือ สลับแสนดีนะครับแล้วก็เป็นตอนจบที่พาไปสู่กัมดอบนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอใหม่กับเกมหน้านะครับน่าจะเป็นเกม Cheese ไม่ก็ Bayonetta นะครับ ตอนนี้รอเก็บตังค์ซื้อ Bayonetta แป๊บหนึ่ง <laughs> ก็อาจจะเอา Cheese มาก่อนก็ได้ นะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย มาสวัสดีครับ ก็อันนี้ ให้มันเป็นเทปพิเศษเลยกันนะครับผมซึ่งเอ่อเทปก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่ออันนี้ให้ผมหลังเครดิตนะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือ ผมจบกำดอทไปใช่ไหมตอนนี้จบทั้งห้าคนแล้วนะครับ นี่แล้วก็ไปนั่งเล่น โหลดอะไรมาแบบโอ้โห เยอะแบบเว้ยคือ จุดเปลี่ยนมันเยอะมาก หลายเยอะมาก อันนี้จะเป็นตอน
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ตอนก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเล่นไปนะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า ผมจบกำดอบไปนะครับ ซึ่ง กำดอบก็ ตัวเปลี่ยนไปเนาะ เนาะนี่ นะครับ ถ้าดูอันล่างนะครับ ก็จะเห็น ว่า part แรกเนี่ย คือทุกคนเหมือนปกติแล้วก็ พอผมจบกำดอบได้นะครับ ก็ กำดอบก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จบทั้งห้าคนก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไง คือผมอยากจะให้ทุกคนไปอ่านเนื้อเรื่องของแต่ละคนเอานะนะครับ ที่มันก็ skip ได้สำหรับใครที่อยากจะเก็บ achievement ใน Google Play เอ่อ Play Game Google Play Game อะไรพวกเนี้ย หรือ Xbox อะไรประมาณนั้น หรือ พี เอส โฟร์ อยากจะไปเก็บ achievement อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนไปนั่งอ่านของแต่ละคนนะ คือเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนตลอดนะครับ ก็ลองไปเลือกในตัวเลือกที่เราไม่ได้เลือกเนาะ เออ ก็ผมรู้สึกว่าทั้งห้าคน สนุกดีนะครับ ก็ ถือว่าเป็น หนึ่งหนึ่งเกมที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอใหม่เกมหน้านะครับ อันนี้พิเศษพิเศษไง ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย